รับเหมาห้าพัน
สวัสดีครับมาชมบรรยากาศ
บ่เอาเอาเราขวด
การม้างเฮียนครับพี่น้อง
เอาขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
ม้างบ้านเนาะครับเนาะครับผม
<laughs>
อันบ้านนี้ก็คือบ้านผู้ซอยครับผมเป็นที่ม้างแล้วที่สร้างใหม่เนาะครับผู้ซอยอาทิตย์ครับผม เพิ่นก็เลยหา หาครับ
เอาเอาเลย
วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับเลยหาคนมาซอยม้างเฮียนเนาะครับ ม้างบ้านครับผม ครับซุ่มบรรยากาศครับ เอาสังกะสีออกครับผมทุบหน้าต่าง ครับผม อันนี้บ่ได้จ้างนะครับคืออีสานบ้านเฮากะให้หาก็เรียกว่าหาคนไปซอยเนาะครับเนาะ ครับผมซอยกัน บ่ได้จ้างครับผม ชมบรรยากาศครับผม
เอาเลย
ม้างเฮียน ครับผม
เอาเลย
หลายๆคนหลายๆท่านก็มาซอยครับผม
เสียนมากอีหลีวะ
ประเพณีของคนอีสานเนาะครับถ้าบ่จ้างก็ หากันไปซอยกันครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับสังกะสี ม้างซอยกันนั่นแหละครับพี่น้อง การม้างเฮียนบ่แม่นว่าสิ อยากเฮ็ดเฮ็ดเด้ครับพี่น้อง สังกะสีสิครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำนะครับ บางครั้งก็สิทับกัน ครับผม ไม้ทับ ใส่คนเด้ครับ ปูนทับใส่คนครับก็เฮ็ดบ่ดีเนาะครับพี่น้อง สังกะสีทับใส่คนเด้ครับถ้าเฮ็ดบ่ดีแล้วแม่นบ่ฮู้ อ่าว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะพี่น้อง อันนี้ต้องบอกกันเด้ครับเพื่อหยังครับเพื่อ เอ่อไม้ทับคนหรือสังกะสีลง ทับคนจั่งซี้ครับต้องบอกกันไว้ตัวนี้เด้อออกบ่ออกจั่งซี้ครับผมครับบรรยากาศเบิ่ง เรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆครับ นี่คือ อ่าขอแรงเนาะครับเนาะขอแรง ขอแรงหากันครับผม ทุบมาม้างเฮียนครับผม ที่สร้างใหม่ครับ
เออทุกอย่าง
ผู้ซอยคิดว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง อืม
เลยจะจองกันมาจองต้นละ
ขอบริจาคคนละบาทในเด้อครับว่าซั่นว่า บ่หลายแล้วว่าคนละบาทว่าซั่นจักร้อยจัก จักล้านคนก็พอว่าซั่นว่าสร้างใหม่ว่าซั่นว่า ผู้ซอยคิดฝากมาประชาสัมพันธ์เด้อครับพี่น้อง ชมบรรยากาศการทำงานเนาะครับเนาะครับชมบรรยากาศ อ่าตอนกินข้าวตอนกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงครับผมนี่ครับหน้าตาผู้ชาย อ่าที่ไปซอยกันครับผม อืมม้างเฮียนหลัง นี้เนาะครับเนาะครับผมหลายๆท่าน ครับผม นี่ครับอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยซอยกัน ครับผมรู้จักกันไปซอยกันครับผม เพื่อแก่ กันซอยกันจังซี่แหละครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ อ่า การทำงานพร้อมกินข้าวพร้อมนะครับผมพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนต่อไป ผมได้ยินผู้เฒ่าสองคนเว้าไหมครับพี่น้อง ว่าจั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตคนเรานี่ ทุกข์
สร้างมั่งอีหลีวะ
ตอนวัยรุ่น ดีกว่ามาทุกข์ตอนเฒ่าตอนแก่เด้อว่าซั้นเพิ่นว่า ชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละครับ อืม เฮ็ดบ้าง กินบ้างครับผม สรุปแล้วกินได้บ่ตายครับผม
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ